ศาสตร์ตัวเลข เลขคู่ ดาวพระเคราะห์คู่ เลข 00 ถึง 09 ดาวพระเคราะห์ตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 9 นะครับ เราก็ได้มีการเรียนรู้กันไปแล้วนะครับ เลข 0 ตั้งแต่ ดาวมฤตยูนะครับ มาจนถึงดาวเกตเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ก่อนจะเริ่มเราจะมาพื้นฐานกันนิดนึงก่อนนะครับ ว่าถ้าตั้งแต่ เป็นเหมือนกับ keyword สั้นๆนะครับ ทายยศศักดิ์ให้ทายอาทิตย์ รูปจริตทายจันทร์กล้าแข็งขยันทายอังคาร เจรจาอ่อนหวานทายพุธ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส กิเลสสมบัติ ความรักก็ทายศุกร์ โทษทุกข์ทายเสาร์ มัวเมาทาย ราหู พระเกตก็คืออายุยืน วุ่นวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ทายพระเกตนะครับ ส่วนเลขศูนย์มฤตยูก็ภัยอาเพศ การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็ทายเลขศูนย์นะครับ ก็คราวนี้เรามาเริ่มกันที่เลข 00 นะครับ เลขคู่เลข 00 ถ้ามี 00 หรือ 00 เยอะๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ หรืออยู่ในที่ไหนก็ตามนะครับ ที่มาสัมพันธ์กับเรานะครับ ก็ จะ ให้สังเกตดูจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง มีการ พัดพราก นะครับ แล้วก็ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น และสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีนะครับ นี่คือเกี่ยวกับดาวมฤตยู แล้วพอดาวมฤตยูเยอะๆหรือเลขศูนย์เยอะๆเนี่ย มันก็คือ ถ้าเกิดเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายก็คือมีโรคร้ายนะครับ ความเสื่อมของร่างกายที่มันเหมือนกับว่าเสียสมดุลนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดในภาย เมื่อกี้สุขภาพไปแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบในจิตใจก็แบบ มีความลับอะไรเงี้ย หรือพฤติกรรมก็มีการแบบเก็บตัว ขวางโลก แล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้อื่นก็ไม่ค่อยดีนักอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิด เลขนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในเรื่องสุขภาพก็จะต้องระวังแบบ การเกิดของ การผิดปกติของเซลล์ อาจจะเป็นพวกแบบ เนื้องอกมะเร็งหรือภูมิแพ้อะไรเยอะๆที่เซลล์มันผิดปกตินะครับทำงานมันผิดเพี้ยนไป ก็ไม่แนะนำให้ใช้ หรือเป็นเลขที่ไม่ควรอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ หรือ เวลาจะเลือกซื้อรถหรือทะเบียนรถหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าเลือกได้ก็ไม่มีก็จะดีกว่านะครับ ก็เลข0ก็เหมือนสูญเสียมันเป็นเหมือนแบบสุญญากาศเป็นอากาศธาตุมันก็ไม่ควรจะมาอยู่ใกล้เรามันแค่เป็นเหมือนกับว่า สิ่งที่รองรับวัตถุอื่นๆเท่านั้นเองนะครับ มันก็ควรจะ ไม่มีดีกว่านะครับ ต่อไปเลข01เลขคู่01นะครับ เลข0ก็คือสูญเสียอยู่แล้วนะครับหรือว่าไม่ค่อยดีแต่เลข1นี่ก็คือเหมือนกับชื่อเสียงความเชื่อมั่น ความเชื่อถือเครดิต แต่ถ้าเกิดว่า มันมาอยู่กับศูนย์เนี่ยมันเหมือนถูกทำลายอย่างเช่นแบบ ขึ้นที่สูงมีตำแหน่งสูงแล้วถูกโค่นลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบถูกโค่นถูกโกงถูกหักหลังถูกนินทาเสียชื่อเสียง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโลกเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยมันเหมือนเป็นแสงสว่าง นะครับมันก็เลยเกี่ยวกับเรื่องดวงตาแล้วถ้าเกิดว่าดวงตามันก็สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอาการปวดหัวหรือไมเกรนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคเกี่ยวกับดวงตานะครับแล้วก็ไมเกรนนะครับนี่คือ01ต่อไป02ก็เป็นดาวมฤตยูกับดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยก็คือให้นึกถึง เด็กหญิงสาวผู้เรียบร้อย อ่อนโยนอ่อนไหว ใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผลเหมือนเป็นลูกสาวอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ก็พอมาเจอกับศูนย์ก็อารมณ์แปรปรวน อะไรเงี้ย ความรักก็ไม่ค่อยดีรักร้าว การเงินก็ไม่ค่อยดี โรคเกี่ยวกับ ระบบน้ำในร่างกายหรืออวัยวะเพศ เกี่ยวกับของผู้หญิงอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือ02เพราะ02เนี่ยให้นึกถึง อะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงแล้วในทางลบ อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดี ที่สำคัญก็คืออารมณ์แปรปรวนหรืออารมณ์วิปริตอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะครับ ก็อาจจะวิตกกังวลแบบผู้หญิงอะนะครับแต่เป็นผู้หญิงที่แบบอ่อนหวานอ่อนไหวอะไรเงี้ยนะครับเซนซิทีฟมากอะไรเงี้ย ต่อไป03 03เนี่ย3นี่ให้นึกถึงผู้ชายแต่เป็นผู้ชายที่แบบชอบใช้อารมณ์ไม่ชอบใช้ความคิดแต่ก็เป็นคนฉลาดหูไวตาไวนะครับแต่มาเจอกับเลข0จะเสียยังไงมาดูนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์รุนแรงมีคดีความมีอุบัติเหตุใจร้อนโมโหง่าย อารมณ์ฉุนเฉียว ชอบจับผิดคนอื่น สุดท้ายปวดหัวเป็นไมเกรนคล้ายๆกับ01เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้คืออารมณ์ขึ้นพุ่งพล่านนะครับก็ทั้ง01 03อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะต้องระวังเรื่องความดัน นะครับ ต่อไป04 04เลข0ไม่ดีอยู่แล้วเป็นสูญเสียอยู่แล้วนะครับเลข4แต่04เนี่ยอาจจะดี0เลข4 4หมายถึงการเจรจาพูดจาอ่อนหวานเจรจาดีการสื่อสารดี connection ดีนะครับถ้าบ่งบอกเรื่องทางเพศบางตำราที่บอกว่าเป็นดาวศุภเคราะห์จะเป็นเพศหญิงแต่บางตำราโดยทั่วๆไปบางทีก็เหมือนกับว่าเลข4อยู่ตรงกลางก็คือเข้ากับได้ทั้งเพศหญิงเพศชายอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ระบุเพศนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเป็น ตุ๊ดแต๋วกระเทยหรืออะไรก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็คือกลางๆนะครับหมายถึงว่าบุคลิกแบบกลางๆไม่ได้แบบใช้อารมณ์หรือใช้เหตุผล ไปหรือแบบผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรเงี้ยมันจะเป็นภาวะกลางๆนะครับ ก็0 4ถ้า0มันเป็นเด่นในเรื่องเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การเปลี่ยนแปลงด้านนั้นของใหม่ๆมาเจอกับ4กลายเป็นดีแต่ถ้าสูญเสียยังไงก็ไม่ดีนะครับ ก็บางทีด้วยการพูดเยอะพูดมากไปบางทีมันก็จะเรียกว่าออกจะไร้สาระไปหน่อยนะครับ รู้ความลับของผู้อื่นเพราะบางทีเวลาพูดคุยก็ต้องมีเข้าสังคมหรือบางทีชอบมีคนมาเล่าความลับให้ฟัง นะก็เลยจะรู้เรื่องของคนอื่นแต่ เขามักจะเป็นผู้ฟังแล้วก็ ไม่ค่อยได้เล่าให้เรื่องของตัวเองให้คนอื่นรู้ก็คือว่า เรื่องของตัวเองเนี่ยไม่มีใครรู้ จะฟังแล้วก็นิ่งๆไม่โวยวายแต่ก็รับรู้เรื่องของคนอื่นนะครับบางทีก็ โรคที่อาจจะเป็นก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคในปากในคอกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเกี่ยวกับหลอดลมกล่องเสียงอะไรเกี่ยวกับนึกถึงการพูด แล้วมันจะต้องใช้อวัยวะไหนบ้างเกี่ยวกับอะไรบ้างปอดลมกล่องเสียง โรคในช่องปากกรดไหลย้อนเนี่ยก็ได้ทั้งหมดเกี่ยวทั้งหมดนะครับนี่คือ04ต่อไป05 0ดาวมฤตยูเลข5ดาวพฤหัสดาวพฤหัสก็คือ ถ้าเป็นดาว การแบ่งเพศตามดาวศุภเคราะห์เนี่ยเลข5บางตำราลักษณะนั้นก็จะเป็นเพศหญิงแต่ถ้าตามนิทานชาติเวรหรือลักษณะบุคลิกก็จะเป็นเพศชายแต่เป็นเพศชายที่เป็นผู้ใหญ่สูงอายุเน้นใช้เหตุใช้ผลนะครับนี่คือดาวพฤหัสเมื่อมารวมกับดาวมฤตยูการสูญเสีย เนี่ยตรงนี้เนี่ย ก็ เลข5ดาวครูดาวธรรมะเนี่ยมันเหมือนแบบเลขศูนย์มันการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วมันเข้ากับธรรมะได้ผมมองว่าก็ไม่ได้เสียอะไรมากหรือเรียกว่าเป็นดาวที่มารวมกับเลขศูนย์แล้วเสียน้อยมากนะครับอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บบ้างนะครับมีการสูญเสียมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ พอมารวมแล้ว 05 ยังไงยังไงก็ยังเน้นเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ เรื่องครู เรื่องเหตุผล การชอบการให้ความรู้ สนใจความรู้ หรือ ชอบอยากจะทดลองพิสูจน์ แต่ จะเชื่ออะไรเนี่ยยาก มันก็เลยออกจะดูดื้อไปหน่อยนะครับ สนใจเรื่องศาสนา เลยทำให้เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้สนใจเรื่องคู่เท่าไหร่ มันก็อาจจะเป็นโสดนานแต่งงานช้า ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยได้เน้น เรื่องเงินไม่ค่อยได้เน้น เน้นความรู้ เป็นแบบ ความรู้ความสงบอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยจะออกไปในทางนักบวช เข้าวัดฟังธรรม นะครับ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ ถ้าเกิดใจร้อน หรือต้องการความสงบ ก็เหมาะที่จะมีเลข 5 เข้าไป ประดับอยู่ในมือถือเลขมือถือของคนนั้นๆนะครับ ต่อไป 06 0 ก็สูญเสียอยู่แล้ว เลข 6 เนี่ยก็หมายถึงได้ความรัก หมายถึงการเงิน หมายถึงเรื่องสมบัตินะครับ พอมารวมกันแล้วก็เลยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเลข 6 เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับทางเพศหญิง เกี่ยวกับเป็นเพศหญิงที่แบบ ถ้าเลข 6 เดี่ยวๆนะครับ เป็นดาวที่สวยที่สุด ดาวพระศุกร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ หรูหราสวยงามสะอาด แต่ในแง่ลบก็ออกจะขี้บ่นหน่อย ขี้บ่นขี้น้อยใจอะไรเงี้ย ก็ ถ้ามัน0กับ6รวมกันก็เสียทรัพย์ เสียรัก รักร้าว ใช้ เงินเก่ง แต่ก็ ไม่ค่อยเก็บเงินอะไรเงี้ย มันก็เลยสูญเสียเงินอะไรเงี้ย เก็บเงินไม่ค่อยได้ ให้คนยืมเงินแล้วก็ไม่ได้คืน ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับทาง เพศหญิง เป็นซีสต์เป็นเนื้องอก เป็นเกี่ยวกับเนี่ยเต้านมมีปัญหามะเร็งเต้านมอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ ตั้งแต่พูดมาเน้นเนี่ยตรงนี้คือเป็นเรื่องความเชื่อนะครับ คือถ้าเกิดเราเลือกได้เราก็คือเลือกที่หาตัวเลขที่มาอยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราสบายใจ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีเราก็เลี่ยงไปก็จะดีกว่านะครับ ก็เรียกว่าเป็นศาสตร์ของตัวเลขมันก็ เป็น เรื่องที่มีพลัง นะครับ ลองดูได้ ต่อไป 07 เลข 0 ก็ดาวมฤตยู เกี่ยวกับสูญเสีย เลข 7 ก็เป็น ดาวเกี่ยวกับทางเพศชาย ดาวเกี่ยวกับจริงจังกับชีวิต ดาวความเครียด ดาวความทุกข์ ดาวโรค ดาวแบบเหมือน อะไรนะ ทุกโศก ทายดาวเสาร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็นี่คือ 07 คร่าวๆ ก็บอกได้เลยว่าคนมี 07 เนี่ยจะมีความจริงจังกับชีวิต สันโดษ อดทนสูง อุปสรรคมาก งานหนัก อึดอัด นอนน้อย เพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บก็คือแบบ โหคนทำงานมากๆพักผ่อนน้อยก็ต้องปวดเมื่อยร่างกายเป็นมากๆเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็บางทีแบบเจออุปสรรคปัญหามาก บางทีก็ถ้าเกิด เขาเรียกว่าจิตตกบ้างมันก็จะมีแบบอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้าได้ นะครับแล้วยิ่งแบบไม่ค่อยชอบ เข้าสังคม เท่าไหร่อะไรเงี้ยเน้นแต่แบบจริงจังกับงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไป08เลข0ก็ดาวมฤตยูเลข8ดาวราหู ดาวราหูก็แบบ พฤติกรรมก็ประมาณว่า เสียงดังโวยวายเดินกลาง เหมือนแบบ เน้นแบบอาจจะมีออกข่มคนอื่นบ้างด้วยอะไรเงี้ย นะครับ ก็มาดูกันนะครับก็เป็นพวกอารมณ์รุนแรง หลงผิด มึนเมา ทำอะไรก็แบบสนใจก็สน แล้วก็พอแล้วก็ติด แล้วก็ พอเปลี่ยนไปก็ไปสนใจอีกอย่างหนึ่ง เหมือนแบบมันจะมัวเมากับเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องๆไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ชอบเข้าสังคม แล้วก็ เข้าสังคมได้ดีใจใหญ่ใจนักเลง ติดเที่ยว ติดสิ่งเสพติดหรือสิ่งมึนเมาต่างๆนะครับมันจะต้องมีอะไรสักอย่างลองสังเกตดูนะครับ ต่อไป09ดาวมฤตยูกับดาวเกตนะครับดาวเกตก็เป็น เขาเรียกเป็นวิญญาณธาตุ เน้นในสิ่งที่เป็นนามธรรม เน้นในสิ่งที่แบบมองไม่เห็น เป็นสิ่งลี้ลับแล้วทีนี้ดาวมฤตยูที่เป็นสุญญากาศธาตุอากาศธาตุมารวมกับ จิตวิญญาณหรือ วิญญาณธาตุจะเป็นยังไง นะครับมาดูกัน ก็จะเป็นพวกแบบมี sixth sense ลี้ลับ ใจเด็ด ก็คือ เหมือนแบบไม่ค่อยเชื่อคนอื่นเขานะครับ แล้วก็เหนือธรรมชาติ เก็บตัว ลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองข้อดีของเลข9คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คือเหมือนเกิดเหตุการณ์อันตรายหรือเฉียดหรือ ไปเจอในสถานการณ์ที่แบบ รถชนเครื่องบินตก ก็อาจจะเป็นคนเดียวที่แคล้วคลาดรอด เฉียดตายนั่นเองนะครับอยู่ในภาวะเหตุการณ์ที่เหมือนกับ น่ากลัวน่าตกใจหรืออุบัติเหตุแต่แคล้วคลาด นี่ก็เรียกว่าข้อดีเลยนะครับแต่บางทีชีวิตก็อาจจะแบบ วุ่นวายวุ่นวายหรืออยู่ในสิ่งที่แบบลี้ลับหรือโบราณหรือความเชื่อ ก็จะเกี่ยวสัมพันธ์กับ 09 ถ้ามองแล้วเลข0ที่มารวมกับเลขอื่นๆเนี่ย ก็จะออกจะไปในทางไม่ค่อยดีซะส่วนใหญ่ แต่ที่พอจะโอเคก็จะเป็น 09 05 04 ประมาณนี้นะครับ แล้วไว้พบกันต่อในเลข 10 ถึง 19 นะครับสวัสดีครับ